เชื่อหรือไม่คะว่า กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศที่มีตึกสูงระฟ้า มีย่านธุรกิจและโรงงานอุตสาหกรรม แต่จะมีใครทราบหรือไม่ว่า กรุงเทพมหานครมีพื้นที่การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำถึง สามหมื่นหนึ่งพันหกสิบห้า ไร่ สร้างผลผลิตรวมสัตว์น้ำได้กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตันต่อปี และที่สำคัญเป็นแหล่งผลิตปลาสวยงามขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งของประเทศ มีผลผลิตด้านสัตว์น้ำสวยงามมากกว่า ห้า ล้านตัวต่อปี จุดได้เปรียบของกรุงเทพมหานคร คือการอยู่ใกล้สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ และสนามบินนานาชาติดอนเมือง ทำให้กรุงเทพเป็นศูนย์กลางการนำเข้าส่งออกสัตว์น้ำ โดยเฉพาะสัตว์น้ำสวยงาม ปัจจุบันมีจำนวนผู้ขึ้นทะเบียนสถานประกอบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการส่งออก หรือ สอสาม และสถานประกอบการรวบรวมสัตว์น้ำเพื่อการส่งออก หรือ สอสี่ ทั้งสิ้น ห้าสิบหก ราย ในส่วนของสถิติการส่งออกสัตว์น้ำสวยงามย้อนหลัง ห้า ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการส่งออกสัตว์น้ำสวยงามไปต่างประเทศกว่า หนึ่งร้อย ล้านตัว มูลค่าเฉลี่ย เก้าร้อยแปด ล้านบาทต่อปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถึงจะอยู่ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่สถิติการส่งออกสัตว์น้ำสวยงาม มีปริมาณและมูลค่าการส่งออกคิดเป็นจำนวนกว่า สามสิบเก้าจุดแปด ล้านตัว มูลค่าประมาณ สามร้อยเก้า ล้านบาท สำหรับสัตว์น้ำสวยงาม สาม อันดับที่มีการส่งออกมากที่สุด ได้แก่ ปลากัด ปลาทอง และปลาหางนกยูง ตามลำดับ ปัจจุบันเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลาสวยงามน้ำจืดของกรุงเทพมหานคร มีความรู้ความสามารถในการเพาะปลาสวยงาม สร้างชื่อเสียงจนเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศ นอกจากปลาสวยงามแล้ว หากสังเกตให้ดีจะพบว่าเมืองหลวงของเราเป็นแหล่งผลิตอาหารสัตว์น้ำของชุมชน คนกรุงเทพเข้าถึงอาหารทะเลสดๆได้ง่าย เพียงแค่ขับรถไปทางบางขุนเทียน เราจะได้กุ้งทะเลหรือปูทะเลสดๆ รสชาติอร่อย ปลอดสารตกค้าง เนื่องจากเกษตรกรแถบนั้นมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งแบบเกื้อกูลธรรมชาติ ไม่ใช้ยาและสารเคมีในการเลี้ยง หรือหากไปทางกรุงเทพฝั่งตะวันออก มีนบุรี คลองสามวา หนองจอก ลาดกระบัง ซึ่งเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงปลาน้ำจืด เช่น ปลานิล ปลาทับทิม ปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาแรด สัตว์น้ำเหล่านี้ส่วนหนึ่งส่งขายตามตลาด ทั้งกรุงเทพและใกล้เคียง แต่อีกส่วนหนึ่งสามารถส่งออกไปขายยังต่างประเทศ สร้างมูลค่าการส่งออกให้กับประเทศอีกด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานคร มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด และสัตว์น้ำชายฝั่งรวมจำนวน สองพันแปดร้อยหกสิบสอง ราย คิดเป็นพื้นที่มากกว่า สามหมื่น ไร่ และมีผลผลิตจากการเลี้ยงสัตว์น้ำรวมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ตันต่อปี จึงพูดได้ว่ากรุงเทพมหานครไม่เพียงแต่เป็นเมืองหลวงทางเศรษฐกิจของประเทศ ยังเป็นแหล่งสนับสนุนความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศอีกด้วย กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่มีความพร้อมทุกอย่างแม้กระทั่งพื้นที่ในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ยังมีพื้นที่ครบทั้งสามน้ำ ได้แก่พื้นที่น้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำทะเล แต่ด้วยความเป็นพื้นที่เมือง มีที่อยู่อาศัยหนาแน่น ส่งผลให้ทรัพยากรสัตว์น้ำตามธรรมชาติลดน้อยลงดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จึงสั่งการให้กรมประมง ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ โดยมุ่งหวังที่จะฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำ และคงความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งต้องการคุ้มครอง และสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำ เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืดให้เกิดประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งเพิ่มโอกาสในการต่อยอดการประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ชาวประมงในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไป